ภาคผนวกสองระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คำขึ้นต้น สรรพนาม คำลงท้ายในหนังสือราชการ และคำที่ใช้ในการจ่าหน้าซอง ผู้รับหนังสือ หนึ่ง พระราชวงศ์ หนึ่งจุดหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำขึ้นต้นใช้ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชโอกาส กราบบังคมทูลพระกรุณา ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท สรรพนามใช้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้ายใช้ ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ พระพุทธเจ้า คำที่ใช้ในการจ่าหน้าซอง ขอพระราชทาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ขอเดชะ หนึ่งจุดสอง สมเด็จพระบรมราชินีนาถ คำขึ้นต้น ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส กราบบังคมทูลพระกรุณา ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท สรรพนาม ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คำที่ใช้ในการจ่าหน้าซอง ขอพระราชทาน ทูลเกล้า ทูลกระหม่อม ขอเดชะ หนึ่งจุดสาม สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระ Yupharat สมเด็จพระบรมราชกุมารี คำขึ้นต้น ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทราบฝ่าละอองพระบาท สรรพนาม ใต้ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คำที่ใช้ในการจ่าหน้าซอง ขอพระราชทานกราบบังคมทูล หนึ่งจุดสี่ สมเด็จเจ้าฟ้า คำขึ้นต้น ขอพระราชทานกราบทูล ทราบฝ่าพระบาท สรรพนาม ใต้ฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คำที่ใช้ในการจ่าหน้าซอง ขอพระราชทานกราบทูล หนึ่งจุดห้า พระบรมวงศ์ชั้นพระองค์เจ้า คำขึ้นต้น ขอประทานกราบทูล ทราบฝ่าพระบาท สรรพนาม ใต้ฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คำที่ใช้จ่าหน้าซอง ขอประทานกราบทูล หนึ่งจุดหก พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระอนุวงศ์ชั้นพระวรวงศ์เธอ คำขึ้นต้น กราบทูล สรรพนาม ฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อม เกล้ากระหม่อมฉัน คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด คำที่ใช้จ่าหน้าซอง กราบทูล หนึ่งจุดเจ็ด พระอนุวงศ์ชั้นพระวรวงศ์เธอ คำขึ้นต้น ทูล ฝ่า ฝ่าพระบาท สรรพนาม ฝ่าพระบาท ผู้ชายกระหม่อม ผู้หญิงหม่อมฉัน คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด คำที่ใช้จ่าหน้าซอง ทูล หนึ่งจุดแปด พระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้า คำขึ้นต้น ทูล สรรพนาม ฝ่าพระบาท ผู้ชายกระหม่อม ผู้หญิงดิฉัน คำลงท้ายแล้วแต่จะโปรด คำที่ใช้จ่าหน้าซอง ทูล สอง พระภิกษุ สองจุดหนึ่ง สมเด็จพระสังฆราชเจ้า คำขึ้นต้น ขอประทานกราบทูล สรรพนาม ใต้ฝ่าพระบาทข้าพระพุทธเจ้า คำลงท้ายควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม คำที่ใช้จ่าหน้าซอง ขอประทานกราบทูล สองจุดสอง สมเด็จพระสังฆราช คำขึ้นต้น กราบทูล สรรพนาม ฝ่าพระบาท ผู้ชาย เกล้ากระหม่อม ผู้หญิง เกล้ากระหม่อมฉัน คำลงท้ายควรมิควรแล้วแต่จะโปรด คำที่ใช้จ่าหน้าซอง กราบทูล สองจุดสาม สมเด็จพระ สองจุดสาม สมเด็จพระราชาคณะ รองสมเด็จพระราชาคณะ คำขึ้นต้น นมัสการ สรรพนาม พระคุณเจ้า กระผม ดิฉัน คำลงท้าย ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง คำที่ใช้จ่าหน้าซอง นมัสการ สองจุดสี่ พระราชาคณะ คำขึ้นต้น นมัสการ สรรพนาม พระคุณท่าน กระผม ดิฉัน คำลงท้าย ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง คำที่ใช้จ่าหน้าซอง นมัสการ สองจุดห้า พระภิกษุทั่วไป คำขึ้นต้น นมัสการ สรรพนาม ท่าน ผม ดิฉัน คำลงท้าย ขอนมัสการด้วยความเคารพ คำที่ใช้จ่าหน้าซอง นมัสการ สาม บุคคลธรรมดา สามจุดหนึ่ง ประธานองคมนตรี นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา รัฐบุรุษ คำขึ้นต้น กราบเรียน สรรพนาม ข้าพเจ้า กระผม ผม ดิฉัน ท่าน คำลงท้าย ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง คำที่ใช้จ่าหน้าซอง กราบเรียน สามจุดสอง บุคคลธรรมดาภายนอก คำขึ้นต้น เรียน สรรพนาม ข้าพเจ้า กระผม ผม ดิฉัน ท่าน คำลงท้าย ขอแสดงความนับถือ คำที่ใช้จ่าหน้าซอง เรียน